สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาหาบัตร max กันนะครับก็รวบรวมวิธีมาประมาณ 5 วิธีนะครับเดี๋ยววิธีจะเป็นยังไงมาติดตามได้ในคลิปนี้ผมจะเริ่มก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะหน้าต่างบัตร max นะครับเป็นอย่างนี้นะ บัตร max บัตร max บัตร max นะฮะมันจะเขียนว่าใบ max นะครับเป็นใบที่สำคัญมากๆนี่ครับ ถามว่าบัตร max คือบัตรอะไรนะครับบัตร max เนี่ยเอาไว้ใช้ในการปั๊ม status เรานะครับกรณีเราใช้หินสายฟ้า breakdown stat เป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับเดี๋ยวพาไปดูนะ สมมุติเราเข้ามาที่ pokemon ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะสมมติผมเข้ามาที่มาชาโดก็ได้นี่ครับ กดมาตรงคำว่าข้ามนะฮะนี่ครับบัตร max มันใช้หน้าต่างนี้เลยนะครับถามว่ามันจะใช้ได้ยังไงครับมันจะใช้ก็ต่อเมื่อเราทำลายขีดจำกัดเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งคลิปวิธีการทำลายขีดจำกัดเนี่ยโดยการใช้เพชรล้างเนี่ยเพชรสายฟ้าเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ ใน description ไว้ให้กันแล้วก็ตรงมุมขวาบนนะก็ไปดูได้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการทำลายขีดจำกัดมันจะขึ้นเป็นรูปสายฟ้านะครับที่เป็นทำลายจำกัดสีเหลืองนะฮะเราสามารถที่จะกดใช้ใบ max ได้สมมติผมอยากจะให้มาชาโดเนี่ยมัน speed เยอะขึ้นนะครับเราสามารถกด เพิ่มเข้าไปได้นะครับเนี่ย มันจะเพิ่มตั้งแต่1หน่วย10หน่วยหรือ max ก็ได้นะครับถ้าเกิดผมจะเพิ่มแค่1หน่วยผมก็กดใช้ได้เลย ก็จะเพิ่มเห็นไหมมันก็จะเพิ่มพลังเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันจะเพิ่มเข้าไปนะฮะเห็นไหม เนี่ยยิ่งเราเพิ่มไปมากเท่าไหร่เราก็จะเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะฮะเห็นไหมเนี่ยมันก็8เห็นไหม9เห็นไหม ยิ่งเราบวกไปมากขึ้นเท่าไหร่นะครับจำนวนใบ max ที่มันจะให้ใช้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่ามันจะใช้1ตลอดเวลานะครับผมนี่คือวิธีใช้นะสำคัญมากๆนะครับมันเป็นใบที่หายากมากๆนะมันไม่ได้ว่าหากันง่ายๆนะครับต้องรอกิจกรรมหรือลงแข่งขันนะครับที่เป็นหมวดพิเศษเลยนะครับถึงจะได้มันมานะ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเราไปดูกันนะครับว่า มันหาได้จากไหนบ้างนะครับผมไปดู วิธีแรกกันเลยนะครับง่ายๆเลยนะฮะให้ไปที่ร้านค้านะครับร้านค้าเลยนะครับ ร้านค้าเนี่ยถามว่ามีขายที่ไหนนะครับมันมีอยู่ที่ร้านบอสโลกนะครับ เนี่ย บางครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะมันนะครับไม่ได้นะครับ มีมาขายตลอดเราต้อง refresh เอาปกติผมก็จะมาซื้ออย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมก็ลองกด refresh ดูนะเผื่อมันมีนะฮะ เนี่ยบ้างมันก็จะมีขายเห็นไหมอย่างเงี้ยเราต้องคอยกด refresh เอานะครับ เนี่ยผมก็มากด refresh เอา นะครับ นะประมาณนี้นะนี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีถัดไปนะครับไปที่ร้านสหพันธ์นะครับร้านสหพันธ์ นี่ร้านสหพันธ์มีขายนะถามว่าร้านสหพันธ์เนี่ยมันต้องใช้แต้มสหพันธ์ซื้อใช่ไหมฮะแต้มสหพันธ์ก็หาได้จากการลงแข่งในหมวดสหพันธ์เนาะซึ่งหมวดสหพันธ์เนี่ยผมก็ทำการรีวิววิธีการต่อสู้ให้แล้วนะ ก็ไปดูวิธีในคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ขวาบนนะครับก็ใช้200เหรียญสหพันธ์แลกได้10ใบนะฮะ นี่คือวิธีที่2นะ ถัดไปนะฮะ หลังจากที่เราแลกตัวนี้ได้ใช่ไหมเราสามารถที่จะรับ ในส่วนของใบ max ในหมวดสหพันธ์ได้ด้วยนะครับเราไปดูหมวดสหพันธ์กันไหนๆก็พูดถึงเรื่องสหพันธ์แล้วนะฮะ สหพันธ์สหพันธ์ สหพันธ์นี้ครับงานสหพันธ์นะครับ เมื่อเราเข้ามาในหมวดนี้นะครับ เราก็นะครับจะได้รับรางวัลนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลเพชรนะฮะนี่ตรงนี้เลยใบ max เห็นไหม ถามว่านะครับมันได้ยังไงนะครับมันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นละกันกลุ่มง่ายๆเลยก็เป็นกลุ่มราชาเทวดานะครับจะได้ทั้งหมด300ใบ max นะครับถามว่าได้ตอนไหนนะครับได้ตอนแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าเราอยู่กลุ่มไหนเราดูได้จากตรงไหนนะครับเราดูได้จากทางด้านซ้ายนะของผมอยู่ที่กลุ่มทั่วไป3เพราะผมไม่ได้ลงเลยนะของเดือนนี้นะก็ยังไม่ได้เล่นนะครับมันก็อยู่กลุ่มทั่วไป3เราต้องไต่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับเราต้องไต่ลำดับไปเรื่อยๆจนเราได้ลำดับขั้นต่ำนะครับก็คือราชาเทวดานะครับเราจะได้ถึง3ใบ max 300ใบ max เลยนะครับ สูงสุดอ๋อไม่ใช่ครับขออภัยกลุ่มราชาเทวดานะครับเป็นกลุ่มที่ได้นะครับใบ max มากที่สุดนะครับขออภัยด้วยนะฮะ300ใบ max ส่วนของผมเนี่ยอยู่กลุ่มทั่วไป3ใช่ไหมทั่วไป3ได้แค่10เองนะฮะน้อยมากๆนะครับก็ไต่ลำดับไปเรื่อยๆนี่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเค เนาะประมาณนี้นะถ้าแต้มซีซั่นก็จะเป็นในส่วนของเพชรนะฮะ โอเคถัดไปนะฮะก็เราสามารถไปรับได้นะครับ ในหมวดนะครับพันธไมตรีนะครับหมวดพันธไมตรีตรงนี้เลยนะครับถามว่าเรารับได้จากไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะไปที่รางวัลประจำวันนะฮะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นรางวัลประจำวันทั่วๆไปนะครับเราแข่งเนี่ย ครบ8ครั้งเราจะได้เป็นเพชรมานะครับทั้งหมด45เพชรนะเป็นของรางวัลฟรีๆนะครับแต่ถ้าเป็นรางวัลรายสัปดาห์นะครับนี่เราจะได้เป็นใบ max แทนนะฮะ ก็แข่งครบนะครับ35รอบนะครับเอา5รอบก่อนแล้วกัน5รอบจะได้ในส่วนของใบ max 5ใบนะครับ15รอบจะได้10ใบ35รอบเนี่ยจะได้20ใบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับถ้าเราแข่งครบ35รอบเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด45ใบนะครับผมฟรีๆนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ครับยังไม่พอนะฮะ รางวัลการแข่งขันนะครับถ้าเราจบลำดับนะครับที่1นะฮะเป็นแชมป์พันธไมตรีเราจะได้ถึง500ใบนะครับผมอันดับ2ได้400อันดับ3ได้300อันดับ4ได้200ติด top 8จะได้100นะครับหรือเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันจะได้50ใบหรือเป็นเพื่อนของแชมป์เราจะได้10ใบนะประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ครับต่อมาเป็นรางวัลคะแนนสะสมนะครับรางวัลคะแนนสะสมถามว่าได้ยังไงนะครับก็ได้จากคะแนนสะสมทางด้านซ้ายมือไหมผมมี0คะแนนทุกครั้งที่เราเข้าแข่งขันเนี่ยเราจะได้แต้มนะครับถ้าเราชนะนะฮะ เราก็จะได้แต้มมาสะสมถ้าเกิดเราอยู่ในลำดับที่0ถึง99คะแนนเราจะได้แค่ใบเดียวนะครับสูงสุดนะครับเราจะได้ที่ 2,000 แต้มนะครับขึ้นไปนะเราจะได้ที่80ใบนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาใบ max นะครับ ส่วนวิธีหาใบ max ครั้งวิธีสุดท้ายนะครับก็มารับกันได้นะครับที่นะครับภารกิจสนุกนะครับ ภารกิจสนุกถามว่าได้ยังไงนะครับนี่เลยนะครับทำแต้มภารกิจสนุกประจำวันได้30แต้มนะครับจะได้2ใบนะฮะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดเราทำครบ 1,000 แต้มนะฮะในสัปดาห์นี้นะใน7วันนะครับเราจะได้อีก30ใบนะ เบ็ดเสร็จเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะ หลายเป็นร้อยๆใบเลยนะ กากๆเลยก็ได้หลักร้อยนะครับผมสูงสุดเลยก็ได้เป็นหลักพันต่อเดือนนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหา บัตร max นะครับเพื่ออัปเกรดพลังของ pokemon นะโอเคถ้าเกิดเป็นประโยชน์นะครับ ในการเล่นก็รบกวนนะครับฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ